ไปชิมมะยงชิดและตามรอยถิ่นประสูตรพระเจ้าเสือหนึ่งในคําขวัญของจังหวัดพิจิตรนั่นคือถิ่นประสูตรพระเจ้าเสือ หรือพระศรีสัรเพชรที่8กษัตริย์ลำดับที่29แห่งอาณาจักรอยุธยานวัดโพประทับช้างที่นี่คือจุดที่พระองค์ประสูตกนั่นเองครับ <renewal. S 1> เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชแล้วพระองค์ได้กลับมาสร้างวัดณต้นมะเดื่อที่ฝั่งรบของพระองค์ไว้ และเกณฑ์ผู้คนมาสร้างเมืองใหม่รายรอบวัดโพกระทับช้างอีกด้วยที่ดูเป็นโบราณสถานชรุดแตกหักแบบนี้เกิดจากการอาพยพหนีโลกหา่าจนกลายเป็นเมืองร้างกลายเป็นป่ารกทึบแล้วเกิดไฟป่าลุกไหม้ขึ้นมานั่นเองครับผ่านมาราวร้อยปี ผู้คนก็กลับมาตั้งถิ่นฐานดังเดิมอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้อีกหนึ่งสถานที่ที่พระเจ้าเสือสร้างมาพร้อมๆก,กันกับวัดโพประทับช้างนั่นคือวัดเขารูปช้างวัดตั้งชื่อตามก้อนหินบนยอดเขาที่ดูคล้ายช้างบอกเลยว่าที่นี่วิวสวยมากๆครับมองออกไปไกลๆได้รอบทิศทาง รับใจสุดๆครับเจดีย์บนหลังช้างบรรจุรพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดสิทธิ์ม,มากมายเหมาะมากครับที่จะขึ้น,นสักการะและชมวิวสวยๆของจังหวัดพิจิตรณที่แห่งนี้ครับ อีกหนึ่งผล,ลไม้ของดีของเด็ดของจังหวัดพิจิตรทำไมนับรวมมะม่วงส้มโอก็นี่เลยครับมะยงชิดโชคดีเจ้าของสวนชวนเรามาชิมใต้ต้นกันเลยทีเดียวที่นี่ครับสวนซับทวีเป็นสวนเล็กๆเ,เพราะเจ้าของสวนอยากดูแลให้ทั่วถึงเอาใจใส่กับทุกๆต้นพิสูจน์แล้วหวานมากๆ เปรี้ยวพอให้ได้สดชื่นครับเด็ดจริงอร่อยจังมายงคิดที่พิจิตรจังหวัดพิจิตรยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่มากมายและในครั้งหน้าเราจะไปลัดเลาะเมืองรองจังหวัดไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ